สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าจัดรัฐบาลสุดซอย สิ้นสุดการเลือกตั้งประชามติโหวตให้ฝั่งประชาธิปไตยสองพรรคหลักชนะ ก้าวไกลฝันดีไม่คิดว่าจะได้มากเป็นอันดับหนึ่งเพื่อไทยฝันร้ายไม่คิดว่าจะตกเป็นอันดับสอง สองพรรคจับมือร่วมตั้งรัฐบาลเซ็น เอ็ม โอ ยู เอิกเกริก ชูพิธาก้าวไกลเป็นนายก เรื่องราวน่าจะจบลงด้วยดีตั้งแต่ต้นซอย กลับไปเดินสะดุดเอาที่กลางซอยเมื่อสองพรรคทะเลาะเบาะแว้งเรื่องประธานสภา ส่ออาการไม่ลงรอยงัดกันเองแย่งตำแหน่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ว่าสุดท้ายก้าวไกลพลาดท่ากลายเป็นได้อาจารย์วันนอร์จากนั้นถึงวันโหวตนายกสวเอาปูนกาหัวพิธาก้าวไกลเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง พลาดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซ้ำด้วยศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส ก้าวไกลชอกช้ำต้องยกหน้าที่ให้เพื่อไทยคู่ข้าวต้มมัดจัดรัฐบาลแทน เดินมาถึงปลายซอยเกมการเมืองพลิกเพื่อไทยตัดสินใจเดินสายสลายขั้วเพราะรู้ว่าไม่มีทางจัดตั้งรัฐบาลได้หากไม่หิ้วพรรคสองลุงไปด้วย ยกเอาวิกฤตบ้านเมืองประเทศต้องเดินหน้าสงครามจบแล้วไม่มีแบ่งฝ่ายรวมได้หมด ทั้งภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐประชาธิปัตย์เพื่อไทยดันทุรังจนมาถึงสุดซอยเดินแบบย่ามใจคิดว่าออกได้กลับบ้านแน่แต่กลับเป็นซอยตันไม่มีทางออกไปไหน เก้าปีก่อนเมื่อปีห้าเจ็ดเพื่อไทยก็จัดนิรโทษกรรมสุดซอยปีนี้หกหกกำลังจัดรัฐบาลสุดซอยทางกว้างไม่เดินชอบเดินเข้าซอยตันขายอุดมการณ์ทิ้งแลกการเป็นรัฐบาล ที่เคยป่าวประกาศประสานเสียงว่าไม่เอาพรรคสองลุงล้วนเป็นเพียงมหกรรมเทคนิคการหาเสียง ส่วนที่ผ่านมากับก้าวไกลเป็นการตบหน้ากลางศาลาแต่ทำทีไปขอขมาที่บ้าน อ้อนโหวตนายกแต่ดูท่าก้าวไกลงดออกเสียงแผนสุดท้ายแบไตทั้งสองลุงประกาศไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาลยกให้นายกตัวสูงแทนตัวอ้วนมาเสนอตัวรับใช้บ้านเมืองแต่เจอซีรีส์แรกสิบสองคนโอนสิบสองวันเลี่ยงภาษี ตอนต่อไปปั่นที่ บวมเงินตัดตอนรวม อี พี ให้กระชับเพราะเวลามีน้อย ปรากฏการตกสวรรค์ของนายกตัวสูงจะถูกถลกหนังในสภาว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติของความซื่อสัตย์ แฉครั้งสุดท้ายต้องมันถึงใจพระเดชพระคุณก่อนจากลาผ้าม่านปิด
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ